ความสำคัญของการกตัญญูผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คำว่าครอบครัวหรือแค่พ่อแม่บิดามารดาหรือคนที่เลี้ยงดูเรามา พระอาจารย์ที่สั่งสอนเราในแง่ของการ ปฏิบัตินำคำสอนของพระอาจารย์นะครับมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อให้เราอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างดีและก็สามารถ แบ่งปันไปให้คนรอบข้างได้ด้วยครับความกตัญญูกตเวทีอ่ะอย่างน้อยๆเรา เราไม่ได้เสียอะไรในการที่จะทำมันนะครับ คือทำมันไปเถอะตอบแทนตาม ตามข้อจำกัดตามบริบทของชีวิตเรานั่นแหละแต่อย่างน้อยให้เรารู้ว่าคนนี้มีบุญคุณกับเรานะเราควรตอบแทนครับ
สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบเอ็ด กตัญญูคู่ความดี เริ่ม ยี่สิบ เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด